สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับ อาจารย์ซนนะครับ ช่องที่จะอาสาพาซนและพร้อมพาทุกคนซนไปทุกที่นะฮะสวัสดีสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็น สาระเล็กๆนะครับกึ่งวิชาการนะครับ ภาพอาจจะสั่นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า อยู่บนรถนะครับ แต่ว่าก็ อาจจะไม่ได้มองกล้องนะครับ เพราะมองทางแต่ว่าก็จะพูดไปด้วยนะครับ จะมาพูดรายละเอียดกับเกี่ยวกับนะครับ ที่เราจะต้อง ทดลองการจัดการเรียนการสอนนะครับ ออนไลน์ ของวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์นะครับ ที่นักเรียนทุกคนนะครับ จะต้อง ดำเนินการเข้าห้องเรียนออนไลน์ โดยใช้แอปพลิเคชันนะครับ Google Classroom นะครับ แอปนี้นะครับจะเข้าได้ทุกคนจะเข้าไปได้ในแอปนี้ หรือจะเป็นเจ้าของแอปนี้ได้นะครับ ต้องมีบัญชีเมลนะครับของ Gmail นะครับของ Gmail ซึ่งเราก็ได้แจ้งนักเรียนส่วนใหญ่นะครับ นักเรียนส่วนใหญ่ที่เรียนกับครูนะฮะก็จะมีอีเมลเป็นของ Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์ ของโรคระบาดนะครับทำให้เราห่างหายกันไปนานในการเรียนการสอนทุกคนอาจจะลืมรหัสผ่าน ไม่ได้นะครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่นักเรียนจะต้องทราบรหัสผ่าน Gmail ของตัวเอง ดังนั้นถ้าใครจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ ก่อนจะเข้าเรียน นะครับ แนะนำให้หาเวลาว่างๆ หรือตอนนี้เลยนะครับ สะดวกสมัครก็สมัครเลยนะครับ การขั้นตอนการสมัครก็ไม่ยุ่งยากนะครับกรอกข้อมูลตามความเป็นจริงนะครับ แล้วเพื่อป้องกันการลืมมันรหัสผ่านของบัญชี Gmail เนี่ยนักเรียนทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้รหัสผ่านง่ายๆไปก่อนนะครับ ใช้รหัสผ่านง่ายๆไปก่อน หรือรหัสผ่านที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ เป็นรหัสผ่านของบัญชี Gmail นั่นคือ1แอปพลิเคชันแล้วนะครับ หรือว่า1แพลตฟอร์มนะครับ ขออนุญาตเรียกเป็นแอปหรือแพลตฟอร์มก็ได้นะครับ เป็น1โปรแกรมแล้วกันขออนุญาตเป็น1โปรแกรมนะครับ ที่เราจะต้องใช้กันก็คือ โปรแกรม Google Classroom นะครับ โปรแกรม Google Classroom นะครับ ก็คือถ้าคุณมี Gmail อ่ะ โปรแกรมเนี้ยมันจะอยู่ให้เลือกใช้เลยในตาราง 9 ช่องนะครับ ในตาราง 9 ช่องที่เป็นจุดๆนะครับ เวลาเราเข้าเมลเราจะเห็นที่มุมขวาเกือบๆด้านบนนะครับ ไม่บนสุดนะครับ แต่เกือบๆด้านบนนะครับ หรือบางคนก็อยู่บนสุดนะครับ ก็เป็น บัญชีของ Gmail ก็จะสามารถใช้ได้นะครับ ในเรื่องของ Google Classroom อีกอันนึงนะเป็นโปรแกรมใน Gmail เช่นเดียวกันนะครับ ที่เราจะต้องใช้กันใช้ร่วมกับการทำงานการส่งงาน หรือการดูไฟล์งานต่างๆ นั่นคือโปรแกรม Google Drive นะครับโปรแกรม Google Drive ซึ่งนักเรียนทุกคนน่ะก็จะมีอยู่แล้วแหละครับ ในจุด 9 จุดของบัญชี Gmail นะครับในจุด 9 จุดนะครับตาราง 9 ช่องนะครับของบัญชี Gmail นะครับ ก็ จะสามารถใช้งาน Google Drive ได้ใน Google Drive เนี่ยนะครับเหมือน cloud เหมือนกับ แฟลชไดรฟ์พูดง่ายๆครับเหมือนกับแฟลชไดรฟ์ที่เราแขวนไว้บนอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยที่เราไม่ต้องพก แฟลชไดรฟ์ไปไหนมาไหนเพียงเรามีอินเทอร์เน็ตเราก็จะสามารถใช้ Google Drive ในการเก็บข้อมูลต่างๆได้ถึง 15 จิกนะครับได้ถึง 15 จิกนะครับซึ่งก็ถือว่าโอ้โหเยอะครับเรียนกันปี 2 ปีไม่เต็มแน่ๆนะครับถ้าไม่ได้มีไฟล์วิดีโอหนักๆหรือว่าเป็นไฟล์รูปภาพเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คงไม่เต็มแน่นอนนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้งานส่งงานกันเราจะทำให้ มันเป็นไฟล์ PDF นะครับ สำหรับวิชาครูนะครับโปรแกรมถัดไปที่จะใช้นะครับโปรแกรมถัดไปที่จะใช้ก็คือโปรแกรม YouTube โปรแกรม YouTube โปรแกรม YouTube เนี่ยก็ Joint Venture กันกับ Gmail เช่นเดียวกันนะครับนักเรียนสามารถที่จะใช้บัญชี Gmail นะครับ ใช้บัญชี Gmail ทำการล็อกอินหรือทำการเข้าระบบนะครับในแอปหรือโปรแกรม YouTube ได้เลยนะครับเพื่อเป็นบัญชีของตนเองเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ดูข้อมูลต่างๆนะครับเอาไว้ดูข้อมูลต่างๆจริงๆแอป YouTube หรือโปรแกรม YouTube เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเข้าระบบก็สามารถที่จะ ดูได้รับชมคอนเทนต์ต่างๆได้แต่เพื่อเป็นการที่จะทำให้เราบันทึกล็อกการิทึมหรือบันทึกข้อมูลของเราไว้ว่าเราได้ดูอะไรไปแล้วบ้างเปิดอะไรดูไปแล้วบ้างอะไรที่เราเปิดไว้เกิดอยู่ๆเครื่องดับแบตหมดเราก็จะได้ย้อนกลับมาดูได้ว่าเราได้ทำการดูอะไรใน YouTube ไว้จะได้มาดูต่อได้นะครับสะดวกนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์หรือกดบันทึกดาวน์โหลดเก็บไว้ดูที่หลังเผื่อดูไม่จบติดขัดอะไรก็ไว้ดูที่หลังได้นะครับดังนั้นให้ทำการเข้าระบบหรือล็อกอินในโปรแกรมของ YouTube ด้วยนะครับ แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมถัดมานะครับที่เราจะต้องใช้กันก็คือ Cam Scanner นะครับ CAM แล้วก็ Scanner หรือ Clear Scanner 2 แอปนี้แอปใดแอปหนึ่งหรือทั้ง 2 แอปก็ได้นะครับ การใช้งานหรือคุณสมบัติคล้ายๆกันนะครับเป็นแอปฟรีเช่นเดียวกันนะครับใช้สำหรับนักเรียนเนี่ยแปลงไฟล์ต่างๆเช่นทำงานใส่กระดาษแล้วต้องการแปลงเป็นไฟล์ PDF ก็ถ่ายรูปลงไปนะครับแล้วก็เข้าระบบแปลงของระบบในนั้นนักเรียนเข้าไปในโปรแกรมก่อนนะครับแล้วก็จะเจอการดึง Import รูปภาพออกมาแล้วก็เลือกรูปภาพนั้นๆต้องการให้รูปภาพไหนเป็นไฟล์ PDF ก็ทำการเลือกนะครับแล้วก็กดแปลงไฟล์นะครับหากติดขัดใดๆในโปรแกรมทั้ง Cam Scan แล้วก็ Clear Scanner เนี่ยนะครับนักเรียนสามารถที่จะติดต่อสอบถามครูได้ทุกช่องทางเลยนะครับเพราะว่าเราก็มีไลน์กลุ่มกันอยู่แล้วนะครับในการ บันทึกข้อมูลสอบถามข้อมูลติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับ ก็ใช้ไลน์กลุ่มก็ได้หรือจะใช้เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะก็สามารถโทรติดต่อครูได้เลยนะครับได้ทุกๆช่องทางถ้าติดขัด อะไรนะครับถ้าติดขัดอะไรนะครับ ท้ายนี้ก่อนจะปิดคลิปนะครับเราลองมาทบทวนกันสักนิดนึงนะครับว่าเราใช้ อะไรบ้างโปรแกรมอะไรบ้างนะครับในการที่จะจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในครั้งนี้นะครับหนึ่งทุกคนต้องมีบัญชี Gmail ครับ และจำรหัสผ่านได้ด้วย2ครับ ทุกคนจะต้องใช้ Google Classroom เป็นนะครับซึ่งเป็น แพลตฟอร์มใน ที่เขามอบให้จากบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับอันที่3ครับก็คือ Google Drive Google Drive ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จะต้องติดมากับบัญชี Gmail เช่นเดียวกันนะครับ อันที่4ครับโปรแกรม YouTube YouTube นะครับใช้สำหรับชมวิดีโอชมลิงก์ต่างๆหรือว่าอัพลิงก์อัพข้อมูลนะครับเพื่อส่งงานครูตามแต่ลักษณะงานไปนะครับ อันที่5ครับอันที่5ก็จะเป็นโปรแกรมสแกนเนอร์นะครับที่ทำให้ไฟล์นักเรียนนักศึกษาไม่ต้องใช้เครื่องสแกนเลยใช้โทรศัพท์มือถือที่เรียนมีอยู่เนี่ยนะครับทำไฟล์รูปภาพให้กลายเป็นไฟล์ PDF นะ ก็จะประมาณนี้หากมีแอปพลิเคชันอื่นๆหรือโปรแกรมอื่นๆที่ต้องใช้เพิ่มเติมครูก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับรายละเอียดเบื้องต้นในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงทดลองเนี่ยก็เป็นประมาณนี้ก่อนถ้าหากมีอะไรเพิ่มเติมครูก็จะแนะนำให้นะครับงั้นวันนี้ขออนุญาต ปิดคลิปแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับทุกคำติชมนะครับจะเป็นข้อมูลในการพัฒนาการทำสื่อต่างๆนี้ต่อไปนะครับก็ พบกันใหม่อีกครั้งนะครับกับอาจารย์ซนนะครับช่องที่จะขออาสาพา ซนนะครับพร้อมที่จะพาทุกคนซนไปทุกที่ครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ